กราบขอโอกาสครับองค์หลวงตาก็ เอ่อจริงๆก็ขอโอกาสส่งการบ้านองค์หลวงตาครับองค์หลวงตาบอกให้การบ้านผมไปบอกว่าให้ต่อเนื่องครับองค์หลวงตา ก็เพียรต่อเนื่องแต่ไม่ได้เพียรเพื่ออนาคตอยู่กับปัจจุบันทุกๆขณะครับองค์หลวงตา ตอนนี้ก็เห็นธรรมชาติครับองค์หลวงตาเป็นธรรมชาติ เห็นเรา เหมือนเรามันเรา เราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติครับองค์หลวงตา แต่มีส่วนเกินอยู่ที่ เหมือนจะพยายามปรับปรับแต่งแต่งทุกๆอย่างถามว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็ยอมรับตามความเป็นจริงปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นโดยที่ไม่ได้ต้องการจะปรับอะไรเปลี่ยนอะไรครับองค์หลวงตาธรรมชาติก็ปล่อยให้เขาเป็นแบบนั้นจริงๆอะครับองค์หลวงตา ก็ขอโอกาสองค์หลวงตาเมตตาครับ
มันก็อย่าตัวเราไปหาหาหนทาง
ครับ
หาความเข้าใจอยู่ ไม่เห็นว่าเป็นสังขาร กิริยาการที่ไปหาหนทางหาความเข้าใจแก่ตัวเองมันเป็นสังขาร
ครับ
เห็นไหมเนี่ยรู้ไม่เห็น
เห็นพฤติแบบพยายามดิ้นเล็กๆครับองค์หลวงตาที่
ก็ก็เห็นเป็นเล็กขนาดไหนละเอียดจนกระทั่งเป็นปรมาณูเลยก็เป็นสังขาร
ทุกครั้งที่องค์องค์หลวงตาครับ
มันเป็นปรมาณูเลยเหมือนถอดรูปปรมาณูจิตอะ ถอดรูปปรมาณูวิญญาณของของผู้ดูนาตุโล
ครับ
เนี่ยมันคือคือมันเล็กละเอียดขนาดไหนก็เป็นเรื่องสังขาร เห็นมันเป็นเหมือนพยับแดดเกิดเองดับเองไม่มีใครไปอะไรกับมัน
ครับ
ไม่ใช่ไปเป็นมัน
ครับ
ไม่ใช่ไปเป็นสังขารนั้นแต่เห็นว่าปัญญาญาณเห็นว่าเป็นสังขารปัญญาญาณมันรู้มาจากไหนก็ไม่รู้เป็นความรู้ธรรมชาติ
ครับองค์หลวงตา
รู้ว่ามันเป็นสังขาร ยังดิ้นรนยังค้นหายังพยายามอยู่เอ๊ะยังไง
ครับองค์หลวงตา จริงๆก็เห็นมันดิ้นดิ้นรน เป็นขณะขณะครับองค์หลวงตา
นี่ก็เห็นเป็นสังขารไม่ใช่ไปดิ้นตามมันดิไม่ใช่เราไปเป็นคนดิ้น
ครับ
เห็นว่าเป็นสังขารเกิดเองดับเองไม่ใช่เราเป็นคนไปดิ้นนะ เออเป็นสังขารสังขารไปไม่เกี่ยวกับใจใจมันดิ้นไม่ได้อะใจมันปรุงไม่ได้ใจที่เจนวิชาปรุงแต่งไม่ได้
ครับ
ก็แค่นั้นแหละมันก็ใจมันก็มันก็ ใจมันปรุงไม่ได้ใจมันมันมันไม่ใช่ว่าต้องเอาสังขารไปไล่สังขารให้มันสิ้นสังขารนะก็คือมันเอาสังขารไปไล่สังขารมันก็จะสังขารเรื่อยไป มันต้องสังขารเป็นสังขารใจเป็นใจสังขารเป็นสังขารใจเป็นใจมันคนละคนละเรื่องกัน สังขารเหมือนกับพยับแดดเหมือนกับไฟแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าส่วนใจเหมือนท้องฟ้าที่ว่างเปล่ามันคนละธรรมชาติกัน
ครับ
มันจะไปไล่สังขารให้ว่างเปล่าไม่ได้ เพราะใจมันเหมือนท้องฟ้าที่ว่างเปล่ายังไงมันก็ไอ้พยับแดดหรือว่า ไอ้ฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าก็ยังมีอยู่ตลอด
ครับองค์หลวงตา
เข้าใจ
ปล่อยให้มันเป็นมันก็จะมีพูดภาคป่นไปตลอด
เออใช่
ก็ ก็ปล่อยมันไปครับองค์หลวงตา
มันมีความดิ้นรนมีค้นหายังพยายามพยายามไงก็เป็นเรื่องของสังขารทั้งนั้นแหละ ไม่ต้องไปช่วยมันแต่เราพยายามช่วยนะ ช่วยตัวเราช่วยจิตของเราอยู่เห็นว่าไอ้ไอ้ความพยายามช่วยเนี่ยเป็นสังขาร นี่ยังมีตัวเราพยายามช่วยจิตของเราช่วยตัวเราให้ช่วยตัวเราให้บรรลุ ช่วยจิตของเราให้บรรลุนิพพาน ไอ้ความคิดความรู้สึกเป็นเราเป็นตัวเราจิตของเราแล้วเราพยายามช่วยจิตของเราเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของสังขาร
ครับหลวงตา เห็นเห็นเห็นเช่นนั้นเลยครับองค์หลวงตา
อืมอืม สังเกตมันจะชัด
ก็ ปล่อยมันไปครับองค์หลวงตา
ปล่อยมันเป็นอย่างที่มันเป็น
ครับ
ไม่มีใครจะไปทำอะไรกับมันเห็นมันทั้งวันเนี่ยอะไรกระดุกกระดิกก็ได้กระดุกกระดิกกินในจิตได้แค่กระเพื่อม น้อยหนึ่งนิดหนึ่งปรมาณูหนึ่งก็ไม่มีผู้ไปเสวยไม่มีผู้ไปรองรับ ไม่มีผู้ไปยึดมั่นถือมั่นเขาไม่มีผู้ไปเสวยไม่มีผู้ไปรองรับไม่มีใครไปยึดมั่นถือมั่น เขาก็เกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเก้อเก้อ มันจบโดยสิ้นผู้เสวยสิ้นผู้เสวยสิ้นผู้ไปยึดถือสิ้นผู้ไปรองรับ ไม่ใช่สังขารไม่มีมันมีอยู่แต่ไม่มีผู้เสวยคำว่าไม่มีคือไม่มีผู้เสวย ไม่มีผู้ไปรองรับไม่มีผู้ไปยึด
ครับดังนั้นมันจริงๆแล้วผมขอการองค์หลวงตาก็คือเราก็ยอมรับยอมรับมันจริงๆนะครับองค์หลวงตาเห็นว่ามันมีจริงๆแต่มันก็เกิดขึ้นเองแล้วมันก็ดับไปเองของมันนะครับองค์หลวงตา
เออไม่ มันจะรู้แก่ใจ
ครับ
รู้แก่ใจว่าไม่มีใครไปเสวยไม่มีใครไปรองรับสังขารทุกปัจจุบัน
ดังนั้นต่อให้มันดิ้นหรือว่า มันอยากพยายามอะไรก็ตามครับองค์หลวงตาหรือว่ามันมันจะรู้มันจะดูมันจะวิเคราะห์มันจะแกะเกาทุกๆอย่างก็ ก็เป็นเนื้อหาของเขาครับองค์หลวงตา
ก็เป็นเช่นนั้นแหละเป็นเช่นนั้น แม้แต่มันจะมีควดรวดเร็วปานปรมาณูอะไรในสังขารนะแต่มันก็ไม่มีรู้แก่ใจไม่มีใครไปเสวยมันไม่มีใครไปอะไรกับมัน ไม่มีใครต้องไปไล่รู้ไล่ละไปวางมัน
ครับ
รู้แต่เพียงว่ามันเกิดเร็วขนาดไหนก็ไม่มีใครไปเสวยมันไม่มีใครไปยึดมัน
ขอโอกาสองค์หลวงตาต่อให้ผมไม่รู้ก็ขณะปัจจุบันนั้นๆเราก็มี
ต้องเห็นต้องเห็นต้องรู้แก่ใจรู้แก่ใจว่าไม่มีผู้เสวย
ครับ ครับ
ไม่ต้องรู้แก่ใจไม่ใช่ว่าไม่รู้รู้แก่ใจแต่ไม่ใช่มีคนไปรู้
ครับ
เหมือนอย่างเงี้ยถ้ารู้แก่ใจว่าใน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 ศาลาเนี่ยมีคนเต็มเลยทั้งผู้หญิงผู้ชาย เนี่ย
ครับ
มีคนเต็มเลยทั้งผู้หญิงผู้ชาย ท่านรู้อยู่ว่ามีทั้งผู้หญิงผู้ชายไม่ใช่ว่าไม่รู้ และในในเหนือกว่านั้นเนี่ยที่ท่านรู้ว่าในเนี่ยมีทั้งผู้หญิงผู้ชายท่านรู้แก่ใจว่าไม่มีผู้ไปยึดไม่มีผู้ไปเสวยไม่มีผู้ไปมีกิเลสตัณหาไปมีความอยากกับเขา ความรู้แก่ใจอันเนี้ยเนี่ยมันสำคัญที่สุดที่ทำให้พ้นทุกข์ ไม่ใช่ไม่รู้นะ เนี่ยคือรู้อยู่ว่าเนี่ยในมันมีหมดเนี่ยผู้หญิงผู้ชายสังขารทั้งหมดเนี่ยผู้หญิงก็สังขารผู้ชายก็สังขารเหมือนอาการในใจอ่ะถูกใจไม่ถูกใจ ก็เหมือนอาการผู้หญิงผู้ชาย ที่ถูกใจไม่ถูกใจแต่ก็ถูกใจไม่ถูกใจไงก็เป็นสังขารก็ไม่มีใครไปเสวยไม่มีใครยึดรู้แก่ใจว่าผู้หญิงผู้ชายในที่นี้ถูกใจไม่ถูกใจไม่มีไม่มีใครไปยึดอะไรกับเขาไม่ไปอะไรอะไรกับเขาไม่ไปอะไรอะไรกับเขานั่นแหละคือความพ้นทุกข์สิ้นผู้เสวย ความรู้แก่ใจอันเนี้ย รู้ว่าไม่มีผู้ยึดไม่ไปยึดไม่ไปยึดอะไรเขาไม่ใช่ว่าดึงตัวเราออกมาให้ตัวเราไม่ยึดอะไร แต่รู้แก่ใจว่าเนี่ยการรับทางตาหูที่แก่ใจเนี่ยในวัดเนี่ยไม่ยึดอะไรเลยสักอย่างเดียวรู้แก่ใจว่าไม่ยึดอะไรเลยนั่นแหละคือความพ้นทุกข์
ครับองค์หลวงตา
เข้าใจ
เข้าใจครับ
อ๋ออ๋อ
กราบขอบพระคุณครับองค์หลวงตา
อ้าวว่าไง
ขอเมตตาหลวงตาเจ้าค่ะ ก็ เอ่อเห็นกิริยาจิตที่เป็นความผิดพลาดความเข้าใจผิดของตัวเองที่มันยังแอบอยู่เจ้าค่ะคือเหมือนมันก็จะไม่ได้ดิ้นแรงๆเหมือนเดิมแต่ก็เห็นสิ่งที่มันปรุงขึ้นมาที่ประมาณว่าตัวเองมันยังเอา เอา เอาแต่ถูกไม่เอาผิดอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ เอ่อยังมี แพ้ที่ดีขึ้นแพ้ที่แย่ลงยังมียึดเป็นเราอย่างเงี้ยอยู่เจ้าค่ะก็เห็นกิริยาจิตอันนั้นนะเจ้าค่ะทั้งที่จริงๆแล้วเหมือนได้ฟังไฟล์ของ ลูกยากับหมอปันอันใหม่อะค่ะก็ จริงๆธรรมชาติมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยฝั่งนี้มันก็ เกิดแก่เจ็บตายมีแต่ไม่มีอะเจ้าค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มี
ไม่มีผู้ยึดทั้งมีและไม่มี
เจ้าค่ะ
มีฝั่งมีก็ไม่มีผู้ยึดฝั่งไม่มีก็ไม่มีผู้ยึด
ค่ะ
ไม่มีผู้ยึดทั้งฝั่งมีและฝั่งไม่มี แต่ความมีมันก็เกิดดับในความไม่มีเนี่ยแต่ไม่มีผู้ยึดทั้งความมีและความไม่มี
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะหลวงตา
กราบนมัสการหลวงตาค่ะ คือว่าเมื่อกี้ตอนที่หลวงตาอธิบายเรื่องฟ้าที่เป็นใจกับเรื่องสังขารที่เป็นฟ้าแลบฟ้าผ่าเมื่อกี้อะค่ะมันก็รู้สึกว่ามันปิ๊งขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่า เรา สัมผัสกับธรรมชาติฟ้าก็คือใจเราสัมผัสกับธรรมชาติเป็นชั่วขณะหนึ่งแล้วก็ สิ่งที่เกิดข้างรอบตัวเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจมันนะคะ ไม่ทราบว่าเอ่อเข้าใจถูกไหมคะ
ก็เห็นเนี่ย ใจมันก็เป็นธรรมชาติหนึ่งก็เป็นหนึ่งเดียวธรรมชาติแล้วในธรรมชาติมีเราเนี่ยพูดไม่หยุดก็ปล่อยมันพูดไปเก้อเก้อ แต่ตัวนี้เหมือนเหมือนเราเข้าไปเป็น เราไม่เห็นว่าไอ้เราที่เข้าไปเป็นเนี่ยมันเป็นสังขารปรุงแต่ง แต่เราเข้าไปเป็นสังขารปรุงแต่ง เออเราไปเป็นสังขารปรุงแต่งเลย เราไปเป็นสังขารปรุงแต่งแล้วไปยึดว่าใจของเราเป็นอะไร อันนี้ยึดสองด้านเลยเนี่ย ยึดว่าใจของเราตอนนี้เรากำลังเป็นอะไรอยู่ มีสภาวะใจมันว่างโล่งโปร่งเบาสบายใจมันให้หายใจมันสั่น ใจของเรากำลังเป็นอะไร แล้วเราก็หลงไปเป็นคนปรุงแต่งด้วยแล้วก็ไปยึดว่าใจอ่ะเป็นใจของเรากำลังเป็นอะไรอยู่ เข้าใจไหมเนี่ยอันนี้หลงนะ หลง
กราบขอโอกาสครับหลวงตา ขอถามสองคำถามนะครับหลวงตา อ่าจริงๆก็ถ้าเอา ที่หลวงตาเทศสอน น้องๆแล้วก็เพื่อนๆหรือกัลยาณมิตรทั้งหลายครับหลวงตาหรือว่าที่แม่มุ้ยบอกรู้สึกเข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้น เข้าใจถึง ภาพของที่แม่มุ้ยบอกว่ามันเป็นฟิล์มกับสิ่งที่มันเป็นภาพอันนี้ก็เข้าใจว่ามันคือความเกิดดับหรือว่าการที่มีอะไรมารองรับแล้วก็ ในการปฏิบัติจริงๆมันก็มีหลงที่จะเอาตัวเองไปปรุงแต่งหรือว่าพยายามจะทำอะไรให้เป็นอะไรอยู่ครับหลวงตาแล้วก็ มันก็มีความรู้ที่ว่าเออมันก็รู้อยู่แต่ว่ามันคือการ มันเป็นการรู้ข้างหลังที่มันเป็นการพิจารณาไปเรื่อยครับแต่ก็เข้าใจตามหลวงตาหรือว่าเข้าใจตามที่แม่บุญอธิบายมันก็เข้าใจยิ่งขึ้นครับหลวงตา ว่า สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับอะครับหลวงตา มันก็เลย ความรู้ความเข้าใจตรงนี้มันก็เลยรู้สึกไม่ได้ จะมีอะไรมากกว่านี้ครับหลวงตา มันคือสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับครับหลวงตา ก็ขอโอกาสหลวงตาเมตตาตรงนี้ครับ
หมอรัฐศาสตร์มีความคิดความรู้สึกว่าเรายังไม่นิพพาน เรายังไม่นิพพานไม่เห็นว่าไอ้ความคิดรู้สึกที่เรายังไม่นิพพานเรายังไม่นิพพานเนี่ย เราแล้วก็นิพพานเรากับนิพพานเรายังไม่นิพพาน เราแล้วก็กิริยาการรู้สึกก็ยังไม่นิพพานมันล้วนแต่เป็นสังขารทั้งนั้นไม่เห็นว่า มันเป็นสังขารมันมันเป็นสังขารปรุงแต่งไม่หลงไม่มีไม่หลงไม่เป็นมันไม่หลงไม่มีใครหลงไม่เป็นสังขารนั้นไม่ไม่หลงจริงว่าไม่ไปยืนยันความเห็นนั้นว่าเราจริงๆแล้วก็ไปยืนยันว่าเรายังไม่นิพพานเราจะต้องพยายามให้เรานิพพานอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นมันเป็นไปยืนยันความเห็นอันนี้มันมันมันเห็นเป็นตัวเป็นตนไม่ได้เห็นว่ามันไม่ได้มีตัวตนมันเป็นแค่สังขารถ้าเห็นว่าเป็นแค่สังขารแล้วมันเป็นความหลงขนาดจิตอันนี้มันก็จะผ่านพระโสดาบันไปเลยแต่ถ้าไปยืนยันความเห็นเป็นตัวเป็นตนมันจะไม่ผ่านสักกายทิฏฐิ สักกายทิฏฐิมันสังโยชน์ตัวแรก ยังเห็นเป็นตัวเป็นตน
ครับหลวงตาก็ เป็นตามที่หลวงตาพูดครับหลวงตา จริงๆมันก็ ถ้าก่อนหน้านี้มันก็คือพยายามดิ้นรนแสวงหาหนทางหรือว่าสิ่งใดๆเพื่อ ให้การยืนยันนี้มันไม่มีแต่ ก็เข้าใจครับหลวงตาว่า มันก็คือความเกิดดับอยู่ดีมันไม่มี อะไรเป็นเราอะครับหลวงตา
แม้จะเข้าใจอย่างนี้แต่มันมันมันกลับไปหลงเป็นอย่างนั้นจริงๆยืนยันความเห็นเนี่ยยืนยันความคิดความเห็น เหมือนหมอรัชตะเนี่ยติดอยู่ในคุก ถูกขังคุกของความทุกข์อยู่ เอาความทุกข์เนี่ยมันคุกแล้วก็โหยหาวันออกวันเวลาออกจากคุก โดยโหยหาว่าสักวันหนึ่งถ้าเราออกจากคุกพ้นทุกข์เมื่อไหร่เนี่ยพ้นคุกเมื่อไหร่เนี่ยพ้นวันพ้นโทษเมื่อไหร่เราจะนิพพาน อันนี้มันเป็นมันเป็นความฝันที่ผิดเพราะว่าอะไรเราออกจากคุกไปก็ไม่นิพพานเพราะว่ามันมีตัวเราอยู่เราติดอยู่ในตัวเราไม่ใช่ตัวเราติดอยู่ในคุกของความทุกข์ แต่เราติดอยู่ในความคิดความรู้สึกเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเรานี่มันคือความเข้าใจที่ผิดมหันต์ เราติดอยู่ในความคิดความรู้สึกเป็นเราตัวเราของเราแต่หมอจักกลับไปคิดว่าเราติดอยู่ในความทุกข์เราติดอยู่ในคุกเรายังไม่นิพพาน เราออกจากคุกเมื่อไหร่เราจะนิพพานวันพ้นโทษเมื่อไหร่เราจะนิพพาน เดี๋ยวมัน มันเข้าใจผิดด้านกับหัวกับหาง แม้แต่หมอตะเอาตัวหรือเอาใจออกจากคุกได้ คุกของความทุกข์ได้ ก็ยังไม่พ้นทุกข์เพราะว่ายังติดอยู่ในในกายในจิตอยู่ ไม่มีตัวเราติดอยู่ในกายไม่มีตัวเราติดอยู่ในจิตเพราะกายและจิตเป็นสิ่งเกิดดับเป็นสิ่งเกิดตาย
ครับหลวงตา
อันนี้คือหัวใจสำคัญที่สุดนะเนี่ย
ครับหลวงตา
เออเออต้องเข้าใจตรงนี้ให้ได้
ครับ
เอาใหม่เปลี่ยน mindset ใหม่ ไม่ใช่ว่าเราต้องไปทำอะไรเป็นอะไร เปลี่ยนความเห็นผิดให้เป็นความเห็นถูกจากมิจฉาทิฏฐิเป็นสัมมาทิฏฐิได้ถ้าเรายืนยันความเห็นผิดเงี้ยมันจะเป็นสักกายทิฏฐิไม่มันจะไม่ผ่านสักกายทิฏฐิสังโยชน์ตัวที่หนึ่งเลย เรายังยืนยันความเห็นเป็นตัวเป็นตนอยู่เลย เข้าใจไหมว่ามันมันต่างกันฟ้ากับดินเข้าใจแบบ
ครับ
เราออกจากคุกออกจากความทุกข์เมื่อไหร่เรายังไม่นิพพานเราติดอยู่ในคุกโอ้ ถ้าเราออกจากคุกถึงวันออกจากคุกพ้นโทษเมื่อไหร่เราจะนิพพานเราจะนิพพานมันไม่มันไม่ใช่อันเนี้ยเราออกจากคุกไปได้ก็จะติดอยู่ในร่างกายจิตใจเราอยู่
ครับหลวงตา มันก็ ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีแต่ว่าผมเข้าใจว่าการที่ไม่ว่าเราจะสำทับใดๆว่าทำอะไรไม่ได้หรือไม่ทำอะไรหรือว่าจะไปทำอะไรมันก็ มันก็เป็นสังขารนะครับหลวงตา ผมก็เข้าใจทำนะครับหลวงตา และก็รู้ว่ามันก็คือสังขารครับ แต่ก็ ก็ยอมรับตามตรงครับหลวงตา
ไอเนี่ยแต่ก้อเนี่ยแต่ก้อนี่แต่แต่ก้อเนี่ย
ยอมรับตามตรงครับหลวงตาว่า มันก็เป็นทุกข์เดียวในชีวิตจริงๆที่ยังอยู่ในใจว่า เรายังไม่นิพพานครับหลวงตา แต่ก็เชื่อหลวงตาครับหลวงตา
ไม่ใช่เชื่อต้องเห็น
ครับ
ว่ามันเป็นสังขาร ความคิดเห็นอย่างนั้นน่ะเป็นสังขาร อ่าดรต้องเกียรติหมอยาเนี่ยเนี่ยเนี่ย ลองดูที่มือใหม่เนี่ยอ่ะสองท่านมือใหม่นี่ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย อ่าอ่า
จริงๆผมว่าต้องยอมที่จะไม่นิพพานครับ
นี่เนี่ยเสื้อสมเกียรติเขาใส่เนี่ย Peace for all ข้างหลังเนี่ย Peace for all แปลว่าอะไร
เป็นความสันติสำหรับทุกคน ไม่ได้สำหรับใครคนใดคนหนึ่ง
ความสงบเย็นคือธรรมชาติสงบเย็นสันติเป็นสุข Peace แปลว่านิพพาน มันเป็นของทุกคนทุกสรรพสัตว์มีสิทธิ์จะเข้าถึงได้หมดมันคือของธรรมชาติไม่ใช่ของของเรา
คือคือคือหลวงตาเคยบอกประโยคหนึ่งซึ่งผมว่ามันมันมีมีความหมายมากคือว่าหมายอะไรสักนิดเดียวก็หมายไม่ได้ ดังนั้นถ้าหมอยังไม่หักธงนิพพานนะ มันก็ไม่จบ คือถ้าเข้าใจทุกอย่างแล้วแต่มันก็ยังมีคนจะเข้าใจแล้วก็มันก็ยังมีจุดหมายอยู่อะครับ ยังไงมันก็ไม่จบ มันต้องยอมแม้กระทั่งว่าไม่นิพพานก็ไม่เป็นไร เพราะจริงๆสุดท้ายแล้วพอนิพพานมันก็กลายเป็นมันก็ไม่มีตัวเราด้วย ดังนั้นแบบเหมือนกับเราจะพาตัวเราแทบตายให้ไปถึงนิพพานแต่สุดท้ายมันก็พาไม่ได้แล้วพอไปถึงสุดท้ายปุ๊บ ถ้าจะนิพพานก็ไม่มีใครนิพพาน นิพพานก็คือตอนนี้ได้เลยก็คือไม่ยึดอะไรเลยไม่มีตัวเราก็จบเลย ก็คือสุดท้ายคือต้อง ไม่หมายไม่หมายอะไรเลยต้องยอมที่จะไม่หมายอะไรเลยยอมที่จะไม่นิพพาน มันยอมแก่ใจได้เมื่อไหร่ว่าจะไม่นิพพานมันก็เมื่อนั้นนะครับ หมอยอมหรือเปล่าครับ ถ้ายอมหรือไม่ยอมแต่มันยอมหรือไม่ยอมจริงก็สังขารนะมันก็คือปรุงแต่งขึ้นมาแหละแต่มันเนื่องจากว่ามันมี เป้าหมายตรงนั้นอยู่อะ แต่ถ้าเป้าหมายนั้นมันไม่มีใครไปยึดไม่ยอมที่จะไม่นิพพานแล้วมันก็ไม่มีอะไรเหลือต้องทำอะไรแล้ว พอไม่ทำอะไรก็ไม่ต้องมีใครไปเข้าใจอะไรทุกอย่างครับ
หนูว่าพี่ตะมีพร้อมแล้วทุกๆอย่าง เหลือแค่อย่างเดียวแบบที่พี่สมเกียรติบอกก็คือปล่อยค่ะ แค่พี่ตะ ปล่อยลองลองอย่างที่พี่สมเกียรติบอกก็คือ ลอง ไม่นึกถึงนิพพานเลยลองปล่อยไปตามธรรมชาติลองปล่อยไป ปล่อยให้มันเป็นไป รับรู้ ถึงทุกอย่างไม่ว่าจะ ทำอะไรไม่ว่าจะคิดอะไรแต่แค่ไม่ต้องไปตั้งเป้าหมาย ปล่อยไปให้มันเป็นตามธรรมชาติ
So, um, but so you may say that you suffer, but you know that you have these uh, six sense doors, like uh, eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. So whenever you see something, you think that you see, but actually your eyes see some object. For example, you see other people, and then your mind starts thinking, oh, maybe these people are, uh, have uh, moved uh, further on the path of the Dhamma, they have better understanding, and this is when you start suffering. In the same way, you may see the big house of your neighbors, and then your mind will think, oh, they have a better karma to have such a beautiful house. And this is the moment when you suffer. But I can give some other examples too, but um, I think it's clear. So, but when you sit right here and now, you are sitting on this cushion, are you suffering?
ค่ะเขาบอกว่าเนี่ยเห็นบอกว่ามีความทุกข์อยู่ใช่ไหมถ้าเกิดที่มีความทุกข์จริงๆเราอ่ะมีประตูทั้งหกก็ตาหูจมูกลิ้นกายใจจริงๆอ่ะสิ่งที่เราเห็นนะมันก็แค่ตาเห็นแต่ว่าปัญหาก็คือว่าพอเราเอาตาเห็นอ่ะแล้วเราก็มาคิดอยู่ข้างในว่าเออดูคนข้างหน้าสิเขาแบบเป็นธรรมเยอะกว่าเราเราก็เลยทุกข์แต่เขาก็เปรียบเทียบอีกว่าจริงๆสมมติมันเห็นคนข้างบ้านบ้านใหญ่กว่าอย่างเงี้ยก็คิดว่าโหดูสิบ้านบ้านเขาใหญ่โตกว่าเรานะดีกว่าเราเนี่ยเราก็เลยทุกข์จริงๆเขาก็สามารถจะเปรียบเทียบสิ่งต่างๆเงี้ยได้อีกมากมายเต็มไปหมดเลยแต่แท้ที่จริงแล้วสมมติว่าถ้าลองคิดดูว่าเนี่ยตอนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยในปัจจุบันเนี้ยนั่งอยู่บนเบาะเนี่ยจริงๆแล้วอะเรามีความทุกข์อะไรไหม
So whenever you feel suffering like that, you just need to come back to this present being, just here and now, and, uh, and you understand actually that you have everything you need. You are alive, you can breathe, and you can just experience whatever it is. Then there are no objects to cling to, and, uh, you just experience, uh, happiness inside. And it doesn't matter whether it's Nibbana or not, you just be.
เขาก็เลยอธิบายเพิ่มเติมค่ะว่าเมื่อไหร่ที่รู้สึกทุกข์อ่ะก็แค่กลับมากับการนั่งสมมติอยู่ในปัจจุบันตรงเนี้ยแล้วก็เออมันเราอ่ะมีพร้อมทุกอย่างอยู่แล้วเราไม่ได้ขาดอะไรแล้วก็ไม่มีอะไรที่ต้องไปยึดแม้แต่นิพพานแล้วก็กลับมาอยู่ที่ปัจจุบันแล้วก็มีความสุขกับปัจจุบันโดยที่ไม่ต้องทุกข์ค่ะ
เข้าใจตัวเอง ไม่ยึดอะไรไม่เอาอะไรก็นิพพานในปัจจุบันนะ แต่จะไปเอาอะไรคาดหมายจะไปได้อะไรไปอะไรก็ทุกข์อยู่นั่นแหละ ไม่ยึดอะไรไม่เอาอะไรไม่ได้อะไรไม่เป็นอะไรนั่นแหละคือนิพพานทุกปัจจุบันขณะ